โยสวัสดีทุกคนนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้อยู่ผมนาย Kazuta Loli นี่เองครับ นี่ก็เป็นโปรแรกโปรเจกต์แรกของเราเลยนะครับ ซึ่ง เกมที่จะเล่นในวันนี้ก็มีเกมชื่อว่า ชื่ออะไรวะ <laughs> ชิบหายจะมาเล่นแต่ดันลืมชื่อ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ได้เล่นสายอาชีพที่เป็นสายปืนนะครับตัวอย่างตัวละครนี่ โลลิแกน่ารัก โอ้โห แต่เขาบอกว่าเกมนี้มันมีระบบถอดเสื้อผ้าใช่ไหม <laughs> อ้าวไปสาวน้อยโอ้โหไปละเดินด้วยครับงดงามหรือสิ่งใดอะไปแล้วเดินตลอนทั่วราชอาณาจักรนะ โอเคครับมาครับเราจะไปเวลกันก่อนเพราะว่าใน quest มันบอกว่าถึงเวลยี่สิบ ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่บอกว่าผมไม่ได้ cast ตั้งแต่เวลแรกนะต้องขออภัยจริง โอเค มายิงเนอะอืมอืม อืมน่ารักอืมอืมคนมันน่ารักทำไมทำไงได้ล่ะทำไงได้ล่ะเบอร์เบอร์ ละครมันน่ารักมากจริงอะ คือมันก็มีหลายสายให้เล่นนะจริงไอ้เกมเนี่ยครับ ผมใส่เรื่องอัตราการ critical นี่ไงมันเลยตีแบบเนี้ย มันเลยตีตี critical ไปบ่อยนะครับ โอ้ยแต่เกมนี้แม่งนะ เอ้ยไปตีต่ออืมไปตีแล้วอืมอืมอืมอ่ะอ่ะตีไปอ่ะอ่ะตีไป นี่แล้วก็ผมว่าเกมนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษความสวยนั่นคุณดูนี่คือการ finish นี่ท่าสวยมากเกมแบบน่ารักมากโอ้โห โลลิสมวัย เหมาะใจเหมาะใช้กับกับอะไรวะเยาวชนถุยเดี๋ยวโดนตบโอเคนะ โอ้โหแป๊บนึงนะแป๊บนึงโอเค รู้สึกว่าจะแลดูหน่วยนิดหน่อยอาจจะ เกมผมอาจจะไม่ดีนะเพราะว่า คือ <laughs> มันขนาด นี่แล้วก็นี่คือการปล่อย skill control สองซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ ฮิวมั้งน่าจะฮิวแหละจริงโอเค ไม่ตายหรอ ตายแล้วนี่วะค้าง <laughs> อ่ะเราจะใส่ skill finish กันเลยนะตีตีตีไอ้ยิงเบี้ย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 งแล้วก็ อ่ะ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 ใส่อ่ะอ่ะอ่ะ อืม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  อืมทุบทุบเตะโอ้โห คือเดี๋ยวมันจะเล่นได้มากกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้คือขออนุญาตให้เวลตัวละครก็ ยี่สิบก่อน อาจจะมีการตัดคลิปเล็กน้อยนะเพราะว่าผมรู้ว่าคนหลายคนก็คงแบบ อะไรวะมานั่งเล่นอยู่เนี่ยแล้วคือแบบให้ผู้ชมรับดูมันอยู่ดีนะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแบบมีการตัดคลิปแน่นอนเดี๋ยวภาพอย่างนี้ แต่ผมเป็นพวกลูกคุณหนูอะผมจะไม่แบบแต่งตัวไม่สุภาพอะ ไปแป๊บ ไม่น่ารักโอ้ สมวัยจริงๆอะเป็นเกมที่เหมาะกับเยาวชน โอ้ย ผมว่าผมไปเข้า dungeon ดีกว่าวะเฮ้ยเอ้ยตักเอ้ยไปดู quest หน่อยวะ quest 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 น่าจะมี ไหนวะ ไหนวะ quest เออเออเดินไปอ่านี่ไง quest quest ย่อยแน่ๆ โอ้ดีนี่ ข้าคือสาวแบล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 เจ้าอยู่ที่ไกลที่นี่แบลแบลแบล ใช่แล้วเขารู้สึกสนุกมากโอเคเลยโอ้มันจะมันจะแต่อ่านเลยดิ อะไรแหวะ แป๊บนึงผมจำได้ว่ามี dungeon อยู่นะ ตัวเลยด่วนที่โอเคนี่ไง อืม dungeon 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 นี่เหรอ จำไม่ได้อะตรงนี้มั้ง ตอนนี้อยู่ใน <laughs> เรื่องแรกๆอีก อันนี้คือปลายทางอันนี้ไง dungeon อ๋ออยู่ที่นี่กำลัง กำลังเดินไป dungeon นะฮะ ว่า dungeon คือเหมือนว่ามันเจอ monster ที่โหดนะเราก็จะได้ฟาร์มตัวนั้นเลยนะฮะง่ายๆนี่ก็คืออะไรนะ ตัวของเราเราเปลี่ยนดีไหมแต่เราผมผมว่าผมไม่อยากเปลี่ยนอะเพราะว่าตัวนี้มันน่ารักอยู่แล้วอะ ผมพวกชอบแนวน่ารักครับไม่สนหรอกว่า เราจะโหดเพียงใดแต่ขอแค่น่ารักก็พองอ ผู้หญิงเสี่ยวบอกไว้เลยเฮ้ยอะไร quest เหรอ เอาว่ะมาเป็น quest เลย ยอมรับไปก่อนนะฮะ ไปชนะไอ้นี่โอเคนะ โอ้ยมาเป็น quest เหมือนกันวะ ไม่รู้อะรับรับไปก่อนนะเผื่อได้ของที่ดีกว่านะจ๊ะ อ่ายอมรับไปโอเค quest ที่ว่านี่ไงผมว่าอยู่แล้วจริงๆเดี๋ยว ผมก็ ทำการเข้า dungeon เลยกัน แป๊บนึงอัดมากี่นาทีแล้วนะ ห้าทีแล้วโอ้เร็วมาก อือ monster มันเป็นตัวที่น่าเกลียดมันจะมาข่มขืนเราไม่ใช่ โอเคฮะโอ้โหโอ้โหแล้วแล้วแบบรอดูคุณดูง่ายๆวิธีการยิงผมคือผมคือผมคือผมต้องยิงแล้วคือแบบผมต้องย้ายจุดเดียวเพราะว่า เรามันไม่ใช่สายแทง มันจะมีสาย warrior เออสายเวทแล้วก็สายกันที่ผมใช้อยู่นะ คือผมใช้กันนั่นเอง โอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิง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  ตอนนี้น่าจะตายแล้วโอเคน่าจะให้การเดินไป <laughs> ยี่เดินเอง เฮ้ยแต่ว่าผมว่าผมฟังของ monster คนนี้ไปก็ดีนะผมจะได้เวลด้วย เกมนี้มันมีความน่ารักมากนะสไตล์ผมนะผมไม่รู้หรอกว่าคนอื่น แต่ผมพูดตรงว่าคือมันน่ารักมากอะโอ้โหแบบอื้อหือมาใจพี่ไปเลยนี่แบบพี่ยอมแพ้ ถ้ามีสาวโรลีน่ารักนี้มาอยู่ข้างนี่เรายอมแพ้ทุกคน ร้อนมาก โอเคเดินต่อไปนั่นไง เราเจอ กบหิวเอเลี่ยนกบหิว โอ้เรียก เรียกเสียเลยกูอ่ะโอเคใส่คิวไปอืมโอเค อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โห damage เข้ารัวๆอือหือเรานี่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่มัน โอเคยิงไป ยิงไปยิงไป ยิงไปอ่ะยืนยิงเลยอ่ะยืนยิงเลยยืนยิงเลยยืนยิงเลย ไม่หนีแล้วเพราะว่า finish วูบุ้ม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  เอาว่ะใจมาอืมยิงทิ้งเลยอ่ะ เฮ้ยใคร โอ้น่ารักหนูน้อยหมวกแดง ไปเดิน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  เขารู้สึกว่ามลพิษอยู่ใกล้มากเลยอ๋อโอเคน้องน้องดีที่บอกไว้อ้าว กำแพงบ้าบนตัวอยู่นี่เนาะ เฮ้ยใจเย็นก่อนรอให้ แป๊บหนึ่ง นะโอเค ข้ามมูวี่ขออนุญาตคือผมว่าผมลืมอย่างหนึ่งนั่นไงผมลืมเปิดเสียงให้ผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวนึงเปิดเสียงเบาๆนะผมเปิดผมเปิดดังไม่ได้ เปิดวันห้านะชิบหายโอ้โหโอ้เปิดแป๊บเดียวยิงยับเลย ยิงทิ้งเลย เนี่ยดูจากเสียงละครนะมามาเล่นมากเลยครับอืมอืมอืม ใหญ่แล้วไงโอ้โหโอ้โหจริงจริงจริงผมว่าจากการตัวเล็กกันดีกว่า โอ้ร้อนร้อนมาก โอ้เล่นเกมนี้แบบต้องกดเรื่อยๆถ้าเคยเล่นอะไรมาล็อกก็น่าจะรู้มันจะประมาณเดียวกันนะเนี่ยคือสิ่งที่การเล่นเกมนั้นนะวิ่งวิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่นี่นี่สไลด์ เฟี้ยวน่ารักมาก ยิงยิงยิงไปโอเคตอนนี้หลบแล้วก็ยิงครับยิงยิงไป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 อู้หูมันยิงมาเราเดี๋ยวเพิ่งตอนนี้หลบก่อนโอเค เอ่อคือปืนผมมันยิงแล้วมันดูดเลือดนะถ้าผมเดาไม่ผิดเพราะว่า เอ้ยไม่ใช่สิผมผมผมได้บัฟนี่ ใช่ปะวะ อ่า อืมโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ละอ้าวตายก่อน เราแพ้พวกมนุษย์เหรอเนี่ยเออแล้วก็ตายเรียบร้อยฮะ ไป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 เดิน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 ต่อไป มี quest โอเค นี่ไปชนะตัวข้างหน้าตัวหนึ่งครับ แม่วันนี้อากาศสดใสเต็มสดใสสดใส นี่แหละที่เรียกว่าสดใส สดใสมากเลยนะไม่ได้ประชดเลยนะจริง โอ้โหโอ้โหจริงจริงจริงโอ้ เกมนี้มันมีระบบดีคือมันมี dungeon นะผมว่าสวยดีพอเป็น dungeon แล้วแบบ ภาพมันน่ารักมากนะฮะ ยิงไปยิงไปยิงไปไม่กลัว finish ตายก่อน เออเจ็บน่าน่ารักบอกเลยน่ารักมาก จะมีเรือใหญ่โอ้ นี่ครับเรายิงระยะไกลครับเราแบบเราได้ เรายิงระยะไกลแน่เรียบร้อยหนึ่งตัวฮะอ่ายิงไป ยิงไป อ่า ว่าปรับให้มันแบบเล็กๆกันหน่อยนะ นี่จากการเอ่อ มนุษย์หินดูเหมือนไม่ค่อยต้อนรับเลยถูกต้องครับมันไม่ต้อนรับเลยแล้วก็เข้ามาดูเลยวะ เข้ามาหาของเออ ปัก ปักยิง เนี่ยว้าวว้าวเจ้ามนุษย์วิ่งมาอีกแล้วโอ้น่ารักมาก โอ้เห็นเสียงแบบนี้แล้วว่า <laughs> เขานำแน่นอนเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยยิงยิงเข้าไปโอ้โอ้ใจเย็นดิ อ้า อ้า ไม่ ไม่ เออ หลุด เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย